อันนี้เป็นกระบองค่ะนี่ไงล่ะคะ เนี่ยเป็นกระบองนะคะ แบบเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ <laughs> ไว้ปราบค่ะ
อุปกรณ์ที่นำมาก็คือกระบองฝึกสุนัขของมิยาสกะ และเธอก็จะเริ่มแก้นิสัยชอบกัดกันแล้ว
ดูให้ดีนะ เดี๋ยวคอยดูนะ
เริ่มจากดึงปอมและเลมอนให้มาอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
มาใกล้ๆกัน ทำไมไม่กัดกันล่ะฮะ ฮะ ที่อย่างนี้ทำเป็นหงิมแหมเอาเลยสิอ่ะ กัดกันสิกัดเลยกัดเลยกัด อ่ะหยุดหยุดบอกให้หยุดหยุดยังไม่หยุดเหรอไม่หยุดเหรอนี่ฟาดอย่างนี้ฟาดทำไมฟาดฟาดอย่าอย่าอย่าบอกว่าอย่าหยุดเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะ หยุดนะหมามันไม่กลัวความเจ็บหรอกนะคะ ถ้าเป็นคนเนี่ยพอเจ็บเราก็ยอมแล้วใช่ไหมแต่หมามันไม่กลัวหรอกนะ ถ้าเรารุนแรงเกินไปมันก็ไม่ดีตรงนี้แหละที่มันยากล่ะ
คราวนี้มิยาสกะจะลองพาออกมาฝึกข้างนอกค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้ก็เอามานี่เลยค่ะมานี่ มานี่เลย มาเจ้าปอมมันจะชอบเล่นกับคนมากกว่าเจ้าเลมอน พอมันจะวิ่งปุ๊บ เราก็ต้องทำเป็นไม่สนนะคะ
พอมันเริ่มสนใจคนอื่นต้องกระตุกสายจูงแต่ทำท่าเหมือนไม่สนใจมันนะคะ
ดีมากดีมากนี่อย่านะดีดีดี อย่าสิ
ทำท่าจะกัดกันก็คว้ากระบองออกมาขู่ในทันทีเลยล่ะค่ะ
อย่านะเอาสิเอาสิลองดูสิลองดูอ่ะดีดีดีอย่านะอย่านะอย่ากัดกันนะอย่าอย่า หยุดนะ อยู่เฉย ไปอีกอ่ะ
จากนั้นไม่นานเจ้าสองตัวก็สนใจเฉพาะคนที่จูงเท่านั้น
มาสิ เก่ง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 มากดีดีจ้ะดีดี มา อ่ะนั่งนั่งนั่งอย่างนั้นแหละว่าง่ายๆนั่งนั่งสินั่งเดี๋ยวโดนฟาดเก่ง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 จ้ะเก่งเก่ง
ถ้าทำตามคำสั่งแล้วก็ต้องชมและให้รางวัลด้วยมิยาสกะพาเจ้าปอมและเลมอนออกไปฝึกให้เลิกกัดกันได้แล้ว
ดี ว่าง่ายๆมานั่นแหละนั่นแหละเดิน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  ดีจ้ะดีมากๆดีดี
ทั้งสองตัวไม่หันมามองหน้ากันอีกเลยและเริ่มสนใจคนมากกว่าเดิมด้วย หมาตัวผู้เหมือนกันจะให้เข้ากันได้คงเป็นเรื่องยากแต่อย่างน้อยเราก็มีวิธีทำให้มันรู้จักต่างคนต่างอยู่ได้แล้ว ต่อไปเป็นการฝึกตอนเฝ้าบ้าน ที่ผ่านมาพวกมันมีพฤติกรรมอย่างที่เห็นนี้ เริ่มแรกก็นำเจ้าเลมอนมาขังไว้ในห้อง และเอาลูกกรงมากั้นเอาไว้เหมือนปกตินะคะ
ไปก่อนนะ
และอีกสักพักหนึ่งพอกลับมาดู
ออกมาอีกแล้ว
และก็หลุดมาอีกจนได้นั่นแหละ
สงสัยจะฉี่ไว้ตรงนี้ด้วยล่ะ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้อะค่ะ
อ๋อ ใช่เลย
แน่ๆ
และเจ้าเลมอนยังเที่ยวเดินฉี่ไว้ทั่วบ้านอีกด้วยล่ะ
ตรงนี้อีกใช่ไหม เต็มบ้านไปหมดเลยนะคะทีนี้เอาตาข่ายกั้นเอาไว้ ตอนที่เอาตาข่ายกั้นเนี่ยหมามันก็ยืนดูอยู่ตลอดใช่ไหมแถมยังตะโกนบอกมันอีกว่าไปก่อนนะแล้วทิ้งมันไว้ในบ้านอันเนี้ยมันไม่ถูกเลยนะ อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
สิ่งที่มิยาสกะเตรียมมาเพื่อจะดัดนิสัยเจ้าเลมอนก็คือ ถุงพลาสติกและกระป๋องเปล่าค่ะ
นี่อย่างนี้นะคะพวกเนี้ย เป็นไงมีเสียงใช่ไหมเอาไว้ทำให้หมาตกใจหมาจะตกใจเวลาเจอเสียงดังนะคะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยกระแทกอย่างเงี้ย จะดัง
มิยาสกะจะใช้ถุงและกระป๋องตอนไหนกันนะเนี่ย
เอาไปก่อนนะ
เมื่อสองสามีภรรยาออกจากบ้านไป มิยาสกะก็แอบย่องเข้ามาในบ้าน มิยาสกะทำตัวอย่างกับนินจา โอ้โหเห็นไหมคะนินจายังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ เลมอนเริ่มเห่าและเริ่มอาละวาด มิยาสกะกำลังยืนรอจังหวะ
นี่ จะเห่าทำไม เห่าทำไม ฮะหยุดเห่านะ นี่หยุดเดี๋ยวนี้บอกให้หยุดไง เป็นยังไงหยุด
เลมอนตกใจเสียงกระป๋องจนจ๋อยไปเลยล่ะค่ะ
มองเหรอไม่แน่หรอกนะ มันอาจจะรู้ก็ได้ ว่าเยโหดคนนี้อยู่ <laughs> ต้องให้มันกลัวนะจะได้เลิกอาละวาด อย่าลืมนะคะต้องทำให้มันกลัว
คราวนี้เจ้าของบ้านจะลองออกไปนอกบ้านอีกรอบหนึ่ง ดูสิว่าถุงใส่กระป๋องเปล่าจะได้ผลหรือไม่นะเนี่ย คอยดูนะคะ1 ชั่วโมงผ่านไป เลมอนนั่งรออยู่ในห้องอย่างสงบเสงี่ยมเลยล่ะค่ะ
นะไม่มีเสียงเห่าแล้วเห็นไหม มันเริ่มรู้แล้วล่ะ
แผนการของมิยาสกะได้ผลค่ะ เลมอนนั่งรอเจ้าของอยู่ในห้องยังไม่เคยทำมาก่อนเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปชมเขาหน่อยนะอ่ะชมเขาหน่อยไปไป
เจ้าของเข้าไปชมเพื่อให้กำลังใจ
เจ๊โหดครับ ชมเพื่อให้เขาจำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เขาจะได้จำเอาไว้ว่าพอเจ้าของใส่ลูกกรงเนี่ยคือต้องการให้เขารออยู่ในนี้ต้องลูบหัวแล้วก็ชมเขาก่อนจะติดลูกกรงทีเนี้ยเขาจะได้เข้าใจนะคะ อย่างนั้นแหละค่ะอย่างนั้นแหละน่ะ
เลมอนน้องหมานิสัยเสียกลายเป็นน้องหมาว่าง่ายในพริบตาเลยละค่ะ
ภารกิจในการปราบน้องหมาตัวที่สองจะสนุกขนาดไหน และแชม